สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บไข่ นี่ มันออกไปกินทั่วทิศทั่วแดน แล้วจะไปเก็บที่ไหน พวกเธอไข่ไว้ที่ไหนบอกหน่อย เนไข่ไว้ที่ไหนบอกแม่หน่อย แม่จะไปเก็บ มาหาเก็บไข่ค่ะพี่น้อง หาเบิ่งไข่ ว่ามันไปไข่ถิ่มใส มันไม่ได้อยู่ในเล้าค่ะ มันอยู่ข้างนอก ดู เต็มไปหมด เล้าอยู่โน่น แต่ออกมากินหากินข้างนอก ประตูไม่ได้ปิดน่ะ โอ้ยเนาะ ไปดูพ่อใหญ่ดูไข่ที่ ปลา open see egg ได้ห้าใบ <laughs> ไข่ฟรี <laughs> ไข่ฟรี ได้ห้าใบครับพี่น้องหาต่อ หาต่อหาต่อ ที่เข้ามาปีน
Ja, ja.
<laughs> ก๊อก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 สวยไหมคะ อันนี้โต้งนะคะ
Det er også en hane.
โต้งสวยมากเลยตัวนี้
Og der, der er en hane.
เออ
Er der ikke, de har ikke to største haner, eller?
หาไข่ค่ะ โอ้เห็ดถั่ว มาเจอเห็ดถั่วพี่น้อง เห็ดถั่ว เห็ดถั่ว Det er spiser der.
Kan man godt spise den?
Ja, de thai mennesker, de spiser det. Men ikke mig.
Nå, sådan er jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den har jeg set på øh, den der med, ja, den, den der svamp der.
ใช่ค่ะ หาไข่ค่ะ เผื่อไผบ่ได้นุ่งส่ง มาตกหล่นในป่าหญ้า <laughs> หาไข่ หาไข่ หาไข่แต่เจอเห็ดถั่ว ป๊าด มันสิไปหาสายไข่นี่ มันเดินไปทั่ว มันเดินไปทั่ว มันก็ไข่ไปทั่วแล้วพี่น้อง
Ah, den skal være, du spørger, inden den begynder. Det er lidt valtet også.
ฮัลโหลค่ะ หลังคา อันนี้หลังคาบ้านเก่า มุงด้วยแฝก ไอ้ด้วย ด้วยหญ้านะคะ ดูค่ะ หนามาก เห็นไหม มืดไหม โอเค มืด ดูค่ะ หนามาก คืบกว่า สองคืบไปแล้วว่าพี่น้อง อันนี้บ้านลูกชายตานะคะทุกคน แต่ว่าเรามาหาไข่ เขาไม่อยู่ เขาไปเที่ยวกัน เขาบอกว่าให้มาเติมน้ำ เติมน้ำ เติมอาหารให้ไก่ ถ้าไก่ไข่ก็เก็บไปกินได้เลยว่าสั้น ก็เลยเรียกว่าไข่ฟรีนะคะ เราหาไข่ฟรีแต่มันไม่มีค่ะพี่น้อง มันไปไข่ไว้ใส่ฮือฮะพี่น้อง ข่อยก็อยากได้เนี่ยไข่ฟรีนี่ ห่วย ซื้อก็หลายบาทด้วยค่ะ The egg come in here วะ
Jeg tror ikke, de går deroppe.
อันนี้ในบ้าน โอ้ยลูก ลูกพัมก็หมดแล้วค่ะทุกคน ส่องหาใครค่ะพี่น้อง ข่อยว่า ข่อยว่ามันบ่มีดอก สิไปไข่ถิ่มใส หารอบนอกสิ ดูฝนมืด พี่น้องเอ้ย ฝนทั้งบ้านเจ้าตกบ่ ทางนี้ตก ตกทั้งคืนทั้งวัน ดู ลมแรงด้วยค่ะ ขี้เมฆปลิวไหว หาในป่าหญ้า เพราะว่าไก่มันมักหญ้านิ่มๆ
Jeg snakke med dig.
วะ
Jeg snakker med dig høns, så spørger man, de lægger æg eller.
Ja.
Nej, jeg tror, det ikke ligger nogen. Fordi det er vold.
Ja, det er også derfor, jeg har gået og kigget forskellige steder.
Det er vold. Det er, det er ikke lækker æg.
Nej, nej.
สู สู สูไปไข่ไว้ใส บอกเฮาแน่ เฮาสิได้ไปเก็บเอา ฮะ
Jeg ved ikke, hvor fanden man kunne
บอกเฮาแน่ เฮาสิได้ไปเก็บเอา โอ้ยเนาะ ถ้าเขาไข่เขาก็จะไข่อยู่ประมาณนี้นะ ที่ ที่แบบเออมันมันบ่เปียกไหมคะพี่น้อง ฮะ หมู่เจ้านี่ดื้อเด้อดื้อเด้อ บ่ได้ไข่ก็เอา ไก่ได้ไปต้ม ฮะพูดน่ะ เบิ่งเบิ่นนอน สบายดีเนาะ โอ้โห ไข่ทำไมไข่ทำไม ฮะ ไข่ทำไม บีบ บีบ บีบก้นไก่ให้ไข่ซะนะฮะ บีบก้นไก่ให้ไข่ซะนะฮะ
Nå ja, du, jeg, jeg, jeg vil lige spørge om noget med.
Hvor, ja, hvorfor skal du gå frem for min, uh, uh,
Nå, jeg vil spørge om noget.
ja, for min, uh,
Det var det, jeg ville vise.
hvad vil du spørge?
Hvordan man fylder vand på den beholder der.
Hvor, hvor de tager vand fra?
Og, nå ja, men jeg skal, det skal bare hældes på den der, men hvordan fanden får jeg hældt det ned i?
Det kan man ikke åbne ovenpå der for håndtaget der.
Ja, det kan godt være, jeg skal lige prøve.
Ja.
Og der, der er jo nogen der.
Eller, eller ned under der, bare på sammen med blomster.
Ja. Det må jeg prøve.
ดูค่ะ ไก่ทำหน้าต่างให้ไก่เข้าทางโน้นนะคะ ทุกคนเห็นไหม แต่ว่า แต่ว่า เพิ่นบ่เพิ่นบ่ล้อมหม่องนี้เพิ่นบ่ล้อมหม่องนี้ไก่ก็ออกเบิดค่ะพี่น้อง ธรรมดาเพิ่นล้อมนี่เนาะ นี่ไก่เข้าหม่องบันไดนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย งึดหลาย ข่อยไปเบิ่งหม่องนี้ก่อน เพื่อ สิไปโปะเชะ เพื่อเพิ่นสิมาไข่แถวนี้แอบไข่แถวนี้ อ้าวนี่ต้นแอปเปิลตัวนี้เห็นหน่วยหล่นบ่มีดอกค่ะพี่น้องหลอกให้ข่อยเข้ามาซื่อๆดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ต้มก็ต้ม ต้มโลดว่าซั่นบอกให้ต้มก็ต้มโลดว่าซั่นไม่มีบ่มี ไปไปไปค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มาเก็บไข่ฟรีก็ได้แค่ห้าหน่วยค่ะพี่น้อง จักว่าเพิ่นไปไข่ไว้ไสเจ้าไปไข่ไว้ไสบอกข่อยนะ ฮะฮะยิงอีกยิง ยิงเนาะ ถามก็บ่ถาม เอ้ยถามก็บ่ถามว่าซะถามก็บ่ตอบ ยิงหลาย ไก่นี่ เฮ้ย ยิงเนาะยิงเนาะไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะ